ผมจะเรียนให้ทราบ ว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เป็นพรรคที่มีเบื้องหลัง มีเบื้องหลังยังไงคุณใจเย็นๆและคุณฟังผมอธิบาย นะครับการอธิบายของผมเนี่ยพรรคภูมิใจไทยพยายามปิดปากแม้กระทั่งประชาชนอย่างผมคนเดียว นะวิธีการปิดปากคุณก็จะปิดอย่างนี้
เลยจ้า ตรงนี้เลยจ้า
แต่คุณปิดปากผมไม่ได้ใช่ไหมคุณเลยกลัวผม คุณกลัวผมเพราะอะไรครับ เพราะกระบวนการที่คุณทำมาผ่านมาหลายครั้งหลายคราผมจะชี้แจงให้คุณฟังง่ายๆในมาตรา 72 ตรงนี้คือไฮไลท์ครับ มาตรา 72 ครับ ห้ามมิให้พรรคการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองรับบริจาคเงินทรัพย์สินประโยชน์อื่นใดโดยรู้หรือควรรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบ ด้วยกฎหมาย หรือมีเหตุอันควรสงสัย ว่าแหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เอาละมาตรา 72 มาตรา 72 รู้อยู่แล้ว หรือควรรู้ หรือมีเหตุอันสงสัยว่ามี แหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ถามว่านายศักดิ์สยาม รู้ ควรรู้ หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีแหล่งที่มาด้วยไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือไม่ ดูต่อไปว่านายศักดิ์สยามเป็นเจ้าของ บุรีเจริญคอนสตรักชั่น ศิลาชัยบุรีรัมย์ รู้อยู่แล้ว กลับใช้อำนาจในตำแหน่งรัฐมนตรีคมนาคมเอื้อประโยชน์ให้ได้รับงาน เอาละ คุณได้รับงานมา ทั้งหมดเนี่ยปี 62 63 64 ซึ่งเป็นช่วงโควิดด้วย ทั้งหมด 104 โครงการมูลค่า 568 ล้านบาท ถามว่ารู้ได้อย่างไรอ้าวคุณดูต่อไป นายศักดิ์สยาม มอบอำนาจให้นายสุภวัฒน์เป็นนอมินี นายสุภวัฒน์ 1ไม่มีรายได้ แต่นำเงินมาบริจาคให้พรรคภูมิใจไทย และบริจาคหลายครั้ง นายสุภวัฒน์ ศิลาชัยบริเจริญบริจาค4 ล้าน 7พรรคภูมิใจไทยนายสุภวัฒน์2,770,000ให้พรรคภูมิใจไทยบุรีเจริญบริจาค4 ล้าน 8ให้พรรคภูมิใจไทยนายสุภวัฒน์ถือแทนนายศักดิ์สยาม นายศักดิ์สยามอ้างว่าโอนหุ้น119 ล้านแต่ไม่มีผลตอบแทนเมื่อวันที่26 มกราคม 61นายศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมโอนหุ้นให้นายสุภวัฒน์นายสุภวัฒน์ไม่มีรายได้เป็นแค่พนักงาน ถือหุ้นแทนนายศักดิ์สยาม บุรีเจริญและนำเงินไปบริจาคเอาละเที่ยวนี้รู้แล้วล่ะ ควรรู้แล้วล่ะ มีเหตุอันต้องสงสัยแล้วล่ะ เห็นไหมครับ บุรีเจริญ ได้เงินมาจากไหนได้เงินมาจากตำแหน่งรัฐมนตรีเพราะอะไร เพราะว่าตัวเองเป็นรัฐมนตรีคมนาคม และนำเงินที่ได้มาอย่างไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎหมาย นำเงินไปบริจาคให้พรรค ภูมิใจไทย นะบุรีเจริญบริจาค4 ล้าน 8พรรคภูมิใจไทยศรีราชัยบริจาค4 ล้าน 7ให้พรรคภูมิใจไทย ดังนั้นการนำเงินไปบริจาคได้เงินโดยไม่ถูกต้อง เมื่อต้นไม้เป็นพิษ ผลไม้ย่อมเป็นพิษ เข้าม.72 ในฐานะ รู้ควรรู้มีเหตุอันต้องสงสัย นายสุภวัฒน์ เป็นลูกน้อง เอาเงินมาจากไหน ไม่มีรายได้ไม่เคยเสียภาษี ไม่ได้เสียภาษี ดังนั้นนายสุภวัฒน์ก็คือนอมินีของนายศักดิ์สยาม บุรีเจริญก็คือบริษัทซึ่งนายศักดิ์สยามยังเป็นเจ้าของ โดยที่ตั้งของบริษัทบุรีเจริญเดิมนั้นตั้งอยู่ในบ้านนายศักดิ์สยาม เมื่อทำการย้ายก็ย้ายออกไปที่ข้างบ้านนายศักดิ์สยาม ดังนั้นมาตรา 72 ระบุไว้ชัดเจน ห้ามมิให้พรรคการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งรับบริจาค รู้อยู่แล้ว ควรจะรู้ มีเหตุอันควรสงสัยว่าแหล่งที่มาของเงินไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผมถามว่านายศักดิ์สยามเนี่ยรู้ไหม นายศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีว่าการคมนาคม นายศักดิ์สยามเป็นกรรมการศิลาชัย ให้นายสุภวัฒน์ ซึ่งเป็นแค่พนักงานเงินเดือน 9,000 ไม่มีเงินไม่มีรายได้อื่นๆถือครองแทนและไปรับงานกระทรวงคมนาคมปี 62 63 64 รวมทั้งหมด 104 โครงการที่ 2 บริษัทนี้ได้งานรวมค่าทั้งหมด 1,568 ล้าน จากนั้นนำเงินไปบริจาค บุรีเจริญ 4 ล้าน 8 สุภวัฒน์ 277 ศิลาชัย 4 ล้าน 7 คุณเห็นไหมครับ ง่ายๆเลยครับ ตายโดยวิธีง่ายๆดังนั้นสิ่งที่ผมจะกระทำผมจำเป็นจะต้องต่อสู้แม้ว่าผมจะเป็นเพียงคนคนเดียวแม้ว่าพรรคภูมิใจไทยจะขู่ ขนลุกไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหทั้ง400เขตเลยเหรอ โอ้โห ขนลุกสู้เลยอ่ะ ผมก็จะหาเสียงโดยการทำลายเสียง ของพรรคภูมิใจไทยต่อไป และกระบวนการก็นำไปต่อสู้กันได้ตามวิถีทางประชาธิปไตยใครชอบ ก็เลือกพรรคภูมิใจไทย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเลือกพรรคภูมิใจไทยแต่ผมมั่นใจว่าผมจะทำลายคะแนนเสียงของพรรคภูมิใจไทยได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ โดยการรณรงค์ทำลายเสียงของผมนั้นจะเริ่มต้นทันทีที่มีการยุบสภาและมีพรบจัดการเลือกตั้ง เหนือใต้ออกตกกรุงเทพปริมณฑลทั้งหมด รู้แล้วล่ะเริ่มกลัวแล้วล่ะสิ เริ่มกลัวแล้วล่ะสิแรกๆไหนบอกไม่กลัวไงชูวิทย์ไม่มีต้นทุนไง ตอนนี้กลัวแล้วล่ะสิถึงขนาดจะออกมาทนไม่ไหวชูวิทย์ใช้ศาลเตี้ย ไล่ยาวประวัติชูวิทย์ทำอาบอบนวดชูวิทย์ลือบาเบียเอาเข้าไปเอาให้พอ ผมนั้นจำไว้อย่างนะครับสิ่งที่ผมยึดถือก็คือผลประโยชน์ของประชาชน